สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ สวนสาธารณะ นะครับสวนสาธารณะฝายหนองหวาย ฝายหนองหวายนะ นะครับฝายหนองหวายนะครับอยู่อำเภอน้ำพองนะครับ คือ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นหยุดระบายน้ำแล้วนะครับหยุดระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับที่สปินเวย์เนาะเขาเจ้าหยุดแล้วบ่เปิดสปินเวย์แล้วนะครับเนาะหยุดแล้ว Winya ก็เลยอยากพา เอฟ ซี มาติดตามเบิ่งว่าเพราะอ่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นบ่ระบายสปินเวย์แล้วนะครับเนาะ แล้วมาเบิ่งลำน้ำ อ่าเขื่อนหนองหวายเนี่ย มันเข้าภาวะปกติไปนะครับมันเป็นระบบแบบดีไปนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยสิฮอดนี่ อ่าอยากรู้ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่น กลับมาจาก ต่างจังหวัดหมองจากเฮ็ดงานนะครับเพิ่นอาจจะมาเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยว Winya จะพาไปติดตามเบิ่งน้องครับนะ สวนสาธารณะนี่ Winya อยู่นี่เลยสวนสาธารณะ ฝายหนองหวายนะครับนะไปติดตามเบิ่งว่าน้ำอยู่หันมันเป็นจังไดแน่น้ำเขาเจ้ามันเข้าภาวะปกติไปนะครับนะเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะครับนะว่ามันจะเป็นจังไดแน่ ครับขี่รถออกมานะครับเนาะออกจากป้ายนะครับ ออกจากป้ายออกมามุ่งหน้าเข้าไปตรงเขื่อนหนองหวายนะครับเขื่อนน้ำล้นนะ ก็ถ้า เอฟ ซี เพิ่นเคยติดตาม คลิป Winya ก็สิฮู้ว่าเขื่อนหนองหวายนี่ เป็นระบบฝายน้ำล้นนะครับน้ำมาหลายๆมันก็ล้นโตนลงไปนะครับเนาะ บัดมาเบิ่งช่วงระยะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ไม่ระบายสปินเวย์แล้วนี่สิเป็นจังไดนะครับเราไปเบิ่งนะครับเนาะ สภาพสิเป็นจังไดแน่เฮาสิได้เห็นกันนะครับมื้อนี้นะครับ Winya สิพาเบิ่งนะครับเนาะ ครับติดตามไปเบิ่งครับนี่แหละเขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ เขื่อนหนองหวายนี่ นะครับ โมเล่นนี่แหละเห็นปะ สิภาวะมันสิเข้าปกติไปเนาะพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ Winya ลงจากรถนะครับเนาะ Winya ลงจากรถมานะครับ สิไปเบิ่งวังตรง ฝายน้ำล้นน้ำล้นนะครับว่าเขาภาวะปกติไป นะครับก็ แล้วก็ตรง ฝายน้ำล้นคันที่สองอีกนะครับเนาะมันมีสองพักนะครับเนาะไปเบิ่ง บรรยากาศตัวนั้นนำนะครับว่าเป็นยังไงแน่ แต่ว่า เขื่อนอ่าอุบลรัตน์ คำว่าบ่ระบายน้ำหมายถึงว่าบ่ได้ระบายสปินเวย์นะครับแต่ตรงอ่า เฮ็ด ตรงที่ว่า ผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่นยังเปิดอยู่เลยนะครับเปิดเพื่อระบาย น้ำออกจากอำเภอโนนสังทางอำเภอโนนสังถึงอำเภอชุมแพอำเภอหนองเรือ ทางศรีบุญเรืองพุ่นนะครับน้ำเพิ่นยังไหลอยู่นะครับเพิ่นก็สิลดลงให้มันให้มันหน่อยก็เก่านะครับเนาะครับตอนนี้ Winya ก็อยู่นี่แหละครับเห็นไหม เอกลักษณ์แค้นเพิ่นนะครับนะ ไปเบิ่งเขื่อนอยู่พุ่นนะครับ เขื่อนหนองหวายอยู่พุ่นพุ่นนะ สะพานอ่าถนนมิตรภาพนะครับเนาะตรงนั้น ถนนมิตรภาพสะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับ นะครับอ่ะไปเบิ่งพี่น้อง โอ้น้ำยังแต่ลดหลายเลยครับพี่น้องน้ำลดลงหลายๆนะครับ น้ำลดลงลงหลายเลยล่ะนะครับเนาะ น้ำลดลงหลายแล้ว เอา Winya สิเข้าไปเบิ่งได้จังใดนอนี่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะเดี๋ยว Winya สิลอดลงไปนี่ล่ะ บุกลุกเขาเจ้าเลยนะครับนะ <laughs> พี่น้อง Winya บุกมา Winya มวนมวนหัวเจ้ามานี่แหละครับเนาะโอ้นิสัยบ่ดีนะครับเอา อยากอยากเก็บภาพนะครับอยากลงมาเก็บภาพให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะก็ต้องยอมล่ะครับบุกป่าหญ้าป่าดงบุกไผ่ลงมานี่แหละ <laughs> นะครับเนาะเอาเดี๋ยวความแบบว่าเฮาอยาก อ่ามาเก็บภาพให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ครับ โอ้ บาดนี้น้ำลดลงหลายๆมาเห็นตรงนี้ครับเบิ่งดู เป็นคือสปินเวย์ไหมครับเบิ่งดู โอ้สุดยอดเลยครับ เป็นคือเป็นสปริงเวย์คือกันนะครับก็เจ้าระบายคือกันนี่เห็นไหม ก็แสดงว่าน้ำ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังยังยังระบายอยู่ตรงตรงตรงกับผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ตรงเขื่อนนี่ ก็ลดลงนะครับก็ลดลงหลายแล้วล่ะนะครับก็ลดลงหลายแล้วก็ถือว่า หายห่วงอยู่ครับนี่น้ำลดลงหลายเลยเบิ่งกั้นน้ำพี่น้องกันเห็นเห็นกั้นน้ำอยู่ฝั่งเนาะ ลงเป็นว่าสองว่าพุ่นนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศผมคิดว่าปีใหม่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาเที่ยวบ้านนะช่วงระยะอ่าเทศกาลปีใหม่สีฮอดนี่ครับ นะครับก็สิได้มาเที่ยวมานั่งกินอาหารชมระดับน้ำน้ำ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับเดี๋ยวมาเที่ยวบ้านแล้วก็ได้ อ่ามาชมน้ำ เป็นสปินเวย์แบบนี้สองบานนะครับมึงดูสปินเวย์น้อยๆ ประมาณกว้างประมาณสัก สามเมตรสี่เมตรนะครับจากประตูเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง จากประตูอยู่หันละประตูประตูระบายน้ำ เขาจะเปิดจากประตูเนาะพี่น้องเลย แต่น้ำเป็นตาย่านขนาดนี้ครับบึ้มบึ้มเลยผมดู ขนาดเขาเจ้าระบายด้วยนี่คือผมรักผมคิดว่าเนาะที่เขาเจ้าระบายสปินเวย์ตรงนี้ก็คือบ่อยากให้น้ำมันโตน โตนฝายนะครับบ่บ่ให้น้ำมันโตนฝายหลายนะครับเนาะมันสิไปเซาะ พนังดินพังสินะครับเนาะไปไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้เขาจะเปิดสปินเวย์ เปิดบานเดียวครับเปิดเฮ้ยก็เปิดเบิดกูบานน่ะนะเนี่ย แต่แต่สองบานนี่ สองตู้สองบานระบายน้ำตรงนี้ก็บ่ได้ไปเปิดแห้ง ระเบิดก็ช่องกลางนะครับนะ เปิดระบายช่องกลางนะครับที่มาช่วงนั้นเห็นปะห้อยกันน้ำนี่ครับนั่นห้อยกันน้ำเห็นปะ น้ำลดลงหลายเพี่ยกันน้ำไหมครับท่วมท่วมวัดเลยดิซ้ำซ้ำเขื่อนเลยนะครับเนาะ สองฝั่งนะครับฝั่งพุ่นก็มีคือกันเนาะสำหรับน้ำที่ระบายน้ำนะครับเนาะ โอ้นะครับก็ถือว่า ลดลงหลายเติบนะครับลดลงหลายเติบ ครับพี่น้องลดลงหลายเติบเนี่ยเพิ่งดูน้ำเป็นตาย้านครับพี่น้อง คือว่าช่วงน้ำหลายแม่นบ่ น้ำหลายนี่เฮาสิบ่เห็นน้ำแห้งแบบนี้แม่นบ่ครับ เฮาเฮาสิบ่เห็น สภาพน้ำแห้งแบบนี้ เห็นบ่ เนี่ย บอดพอน้ำลดลงปุ๊บนี่ มันเลยเห็นความแห้งของน้ำเนาะความ ความน้ำของดันลง นะครับน้ำพวงไหลลงแห้งนะครับเนาะ พูดอ่ะ โอ้ยเป็นตาย้านครับ ผมว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่สิฮอดนะครับเนาะ มื้อนี้ Winya มาถ่ายคลิปวันที่ สิบ สองนะครับวันอาทิตย์นะครับวันที่สิบสองธันวาเนาะ Winya ถ่ายคลิปมื้อนี้นะครับเด้อ วันที่ถ่ายคลิปมื้อนี้นะครับวันที่สิบสองธันวาปีหกสี่นี่แหละเนี่ย สภาพเหตุการณ์น้ำมันยังเป็นจังซี่อยู่นะครับนะยังยังไหลอยู่ ก็ถือว่าบ่แห้งคือเก่า นะก็ถือว่าลดลงหลายน้ำลดลงหลายเลยนะครับเนาะ เบิ่งดู เฮ้ยสปินเวย์แบบนี้มีสองฝั่งเด้อพี่น้องสปินเวย์แบบเขาเจ้าก็ระบายให้กันฝั่งคุณเห็นปะ พูนเนาะ ทั้งๆที่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยัง ก็ยังลดลงอยู่ครับลดลดลงอยู่ก็ยังถือว่าหลาย ถ้าพี่น้องได้เข้าไปเบิ่งเขื่อนอุบลรัตน์เนาะช่วงนี้เขาจะเปิดให้ใครประชาชนเข้าไป เที่ยว เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับนะ ก็ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังอยู่ อ่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หรือยังนี่ครับเนาะ Winya ไปก็จำบ่ได้อาจสิลดลงแน่เลยล่ะเพราะเขาเจ้าระบายน้ำคู่มือ พี่น้องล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 องนึกสภาพนะครับน้ำระบายขนาดนี้ มือมือหนึ่งนี่น้ำสิไหลลงไปหลายส่ำใดพี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะไหลลงเงยเงยบ่เซาเนาะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งสภาพเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งข้างล่างมันเป็นจังไดแน่สิสวยงามส่ำใด เป็นแบบใดสภาพเป็นแบบใดใครติดตามมึงนะครับเนาะเดี๋ยว Winya จะพาเบิ่งช่วงล่างนะครับคุณนะ หมองน้ำโตนนะครับหมองน้ำโตนอันนี้เขื่อนเขื่อนกั้นน้ำ นะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องจะบอกเขาบอกให้นะ เขื่อนกั้นน้ำ หมายถึงว่าเอาน้ำที่ว่าใส่ในลำน้ำน้ำพองที่ว่าให้ประชาชน เอาไปใส่ในเกษตรกรเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับเนาะที่กั้นไว้ให้น้ำดันขึ้นไปถึงฮอดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ แล้วก็ดันน้ำเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นน้ำดันน้ำเข้าไปครับ ให้หน้าพี่น้องประชาชนน้ำนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็ติดตามเรื่องพี่น้องว่าข้างล่างมันเป็นจังไดแน่นะครับนะ ครับเบิ่งภาพนะครับนะเบิ่งภาพน้ำนะครับนะ มา นะครับนะบรรยากาศนะครับเนาะเนี่ยดอกไม้ดอกไร เบิ่งดอกไม้งามๆที่ใต้เขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ ใต้เขื่อนหนองหวาย ครับ Winya มาฮอดอีกหม่องหลังหนึ่งแล้วนะครับ จากข้างเทิงยางยางลงมานะครับยางเลาะลงมานะครับ ประมาณ สักห้าร้อยเมตรนี่ครับมาฮอดตรงนี้เป็น ที่ระบาย มันได้ปลาหลายเถอะนะครับผมเบิ่งเขาเจ้าได้ปลา <laughs> นะครับเขาเจ้ามาหาปลา เดี๋ยว Winya ถ่ายคลิปกันนะจะเข้าไปติดตามเบิ่ง นี่เห็นป่ะพี่น้อง บานมาเจอหมองนี่เห็นป่ะพี่น้องถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya นะครับเนาะ ตรงนี้น้ำสิลาตาดนะน้ำสิท่วมเบิดเป็นบ่ น้ำท่วมเบิดสิบ่เห็นความสวยงามแบบนี้เห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้วันวันนี้วันที่สิบ สอง สิบสองธันวานะ Winya มาถ่ายคลิป ปีใหม่ Winya คิดว่า สภาพแบบนี้ หรือความสวยงามแบบนี้ ก็ยังล่อ เอฟ ซี ล่อพี่น้องอยู่นะครับถ้าพี่น้องมาเที่ยวปีใหม่ก็ลองมาเที่ยวเขื่อนหนองหวายดูมาชมน้ำตก แบบ ไม่ใช่ธรรมชาติแบบ แต่งเติมนะครับเนาะ บ้านนี้สวนอาหารเพิ่งกำลังเริ่มครับสวนอาหารเพิ่งกำลังเริ่มตั้งโต๊ะ ตั้งหยังคือช่วงนั้นพี่น้องก็สิฮู้เนาะว่าน้ำมันท่วมเบิดเลยนี่ ท่วมไปนี่เบิดเลยแม่นบ่ครับมองมองศาลามอง มองรับประทานอาหารหมองหันบ่ทันมีเดี๋ยวนี้ได้แล้วครับ ท่านที่จะมาชมน้ำตกแบบสวยงามก็มาได้เลยครับเด้อช่วงเทศกาลปีใหม่ที่สิฮอดนี่นะครับ คนเขาเจ้าหาปลานะครับพี่น้องอย่าพี่พี่ได้จะไปเบิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปตัวนี้กันนะอาจจะมาติดตามเรื่องปลานำก็ได้นะครับนะ เบิ่งดูครับบรรยากาศเห็นปะ น้ำมันลงมาปะทะกับตอมอเขาเจ้าเฮ็ดไว้ พุ่งขึ้นลอยลงมากระโดดลงไปไปถึงตอมอที่สองตอมอที่สามก็เกิดความสวยงามนะครับนะ สุดยอดเลยครับเนาะ นะครับเด้อพี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าวันหยุด ก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะนอกจากเขื่อนอุบลรัตน์แล้วมาเที่ยวเขื่อนหนองหวายนำก็ได้เด้อ นะครับเดี๋ยว Winya สิลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะครับเก็บภาพมาเดี๋ยว Winya สิลงได้บ่เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างๆนะครับเนาะเดี๋ยวสิลงเบิ่งนะครับนะ ครับ Winya ลงมาข้างล่างนะครับเด้อว่าหัน Winya อยู่เทิงเห็นบ่ อยู่อยู่เทิงหันเอามาเบิ่งความงามหม่องนี้บ้านพี่น้อง โอ้ตีโตเบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศก็มีพี่น้องมาอ่ามีเสี้ยนแหเพิ่นมาหว่านแหนำเด้มาหาปลาพร้อมนะครับเห็นบ่พี่น้อง เกิด ความสวยงามขึ้นทันตาเลยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งได้เลยนะครับนอน ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือ วันหยุดนี่ครับวันหยุดต่างๆนี่นะครับช่วงนี้นะครับช่วงเดือนธันวาได้ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงปีใหม่ สภาพแบบนี้หรือหรือความสวยงามแบบนี้ก็ยังสียังรอท่านอยู่นะครับเนาะยังจะรอท่านอยู่นะครับที่เขื่อนหนองหวาย อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อนี่ เมื่อก่อนนี่ตรงตรงที่ Winya ยืนอยู่นี่เป็นน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมหมดเลยบ่มีการเห็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เดือนธันวาของปีหกสี่นี้ยังมีอยู่ คิดว่าเดือนมกรากุมภาพันธ์เผลอยังมีสภาพแบบนี้อยู่ให้พี่น้องมาเที่ยวเบิ้งนะครับเด้อเขื่อนหนองหวายนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิไปติดตามเบิ้งบรรยากาศนะครับเนาะเดี๋ยวยางไปเบิ้งข้าวไกลๆเนาะ พี่น้องเบี้ย Winya ไปเบิ้งเขาเจ้าอ่าหาปลาเนาะว่าหันเขาเจ้าได้ปลาได้หลายเนาะ Winya ก็เลยอยากมาเบิ้งไกลๆ สิไปติดตามคลิปเขาเจ้าอยู่น้ำล่ะนะไปเบิ้งหมื่นบ่เนาะพี่น้องนะ หมื่นบ่เนาะไปเบิ้งข้าวกันนะไกลๆ นะ Winya ยางไม่ไกลนะครับมอง Winya ยืนอยู่นี่ นะครับ มอง Winya ยืนอยู่นี่นะครับนะ ว่าซื่อๆดอก ตะกี้เป็นน้ำเนี่ยครับแต่ส่วนมาก Winya สิไปถ่ายคลิปอยู่เทิงเนาะมอง Winya ยืนอยู่นี่ท่วมบัดเลย ท่วมหัวท่วมเลยนะตอนนี้น้ำลดลงแล้วพี่น้องสังเกตมองมองกั้นน้ำเห็นปะ กั้นน้ำเห็นปะครับนั่นแหละขาวๆนั่นแหละน้ำตะกี้พุ่นเลย นะครับเดี๋ยวนี้ น้ำลดลง เกือบภาวะเกือบจะปกตินะครับแต่ว่า ภาพความสวยงามนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะ ประชาชนหรือว่า ผู้เขาเจ้า เฮ็ดนั่งร้านที่นั่งรับประทานอาหารเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ฮอดหรือพี่น้องวันหยุดนี่ก็สิมากินข้าวปลาน้ำ กินข้าวปลากินน้ำน้ำเนาะ อ่ะพี่ย่าสิเก็บความงามให้พี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศนะครับ อยู่เขื่อนหนองหวาย นะครับเขื่อนหนองหวายเฮานี่ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยคือน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น ลดการระบายลงแล้วนะครับเด้อบานหนึ่งก็เลยปล่อยเป็นธรรมชาติของ น้ำนะครับ บาดความสวยงามตรงนี้ มันเป็นละอองขึ้นไหมครับเห็นป่ะพี่น้องเป็นละอองขึ้นฟ้าฟ้าเลยนะ กล้องไม่น่าสีมองเห็นบ่นอน เกิดปรากฏการณ์ความสวยงามเกิดขึ้น ถ้า Winya บ่มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องคงสิบ่เห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้หรือ หรือบรรยากาศยังสี่น้ำตกแบบนี้ มหัศจรรย์มากนะเกิดมหัศจรรย์มากเห็นปะ จากน้ำท่วมกลายมาเป็นความสวยงาม เขาเจ้าเฮ็ดดีนะครับเฮ็ดดีมากเลยเห็นปะ น้ำบ่เลิกได้ครับมีประชาชนมาหาป่าอยู่แต่ความแรงของน้ำยังอันตรายอยู่นะครับ ความสวยงามนั้นก็ ซ่อนอยู่ในความอันตรายอยู่นะครับถ้าเด็กๆหรืออ่า มาเล่นน้ำก็อย่าลืมผู้ปกครองต้องดูแลนะครับเด้อเพราะน้ำยังแห้งอยู่นะครับมา หรือสิมานั่งทานอาหาร นะครับนั่งทานอาหารอยู่ด้านบนโน่นน่ะ นะครับ มาชมน้ำตก แบบไม่เป็นธรรมชาติ น้ำตก จากเขื่อนหนองหวายนี่แหละ พี่น้องเสียนความสวยงามนั่งทานอาหารไปชมความงามไปพาลูกพาหลานมาเบิ่งอะไรนะครับเด้อ วันนี้วันที่สิบสองธันวา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับปีนี้ ก็ยังคงความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้า Winya ไม่มาก็คงจะไม่เห็นภาพแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนหนองหวายน้ำเด้อครับช่วง หรือว่า เทศกาลปีใหม่สี่สิบห้านี่ก็แล้วแต่หรือว่าท่านฮอดก็แล้วแต่มาเที่ยวได้วันหยุดวันอย่างนี้ครับเนาะบรรยากาศทั้งสองหม่องได้เห็นไหม เขื่อนกั้นน้ำเขื่อนฝายน้ำล้นแล้วก็เขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งที่รองรับไม่ให้น้ำ เวลาน้ำมันตกลงแห้งเสาะน้ำนะครับเนาะเสาะน้ำไปนะครับนะ ครับโอ้ยพี่น้องว่าไปมาอยากให้พี่น้องไม่เห็นนะพี่ย่าเก็บภาพไปฝาก พี่ย่าก็ไม่อย่างไรหรอกอยากให้ซี่มาเห็นมาเบิ่งนะครับนะ ว่าสภาพมันเป็นแบบนี้แล้วความสวยงามเกิดขึ้นแบบนี้ สุดยอด นะครับ สุดยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยว Winya คลิปต่อไป Winya สิติดตามเบิ่งพี่น้องสิมาหาปลานะครับนะในเมื่อน้ำมันเป็นแบบนี้ความสวยงามแบบนี้ปลาก็สิหลายปลาจังไหนจังมาหลายแท้เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะครับนะ Winya พาเที่ยว ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya นำด้วยเด้อ นะครับความสวยงามแบบนี้หาชมได้ยากเลยนี่ นะครับนะ เดี๋ยว Winya สิเบิ่งกันนะครับว่า อ่า Winya สิไปติดตาม พี่น้องที่หาปลาอยู่ในน้ำ หรือสิพาติดตามไปเบิ่งถนน จากตัวอำเภอน้ำพอง ไปอำเภอโนนสะอาดเขาเจ้า สร้างถนนอยู่เขาเจ้าขยายถนนอยู่หูว่าแล้วหรือว่าแล้ว Winya สิพา เอฟ ซี ไปติดตาม กำลังติดตามนะครับ ไปเบิ่งถนนตรงนั้นช่วงเทศกาลปีใหม่นี่พี่น้องเพิ่นเดินทางมาจาก ที่ทำงานต่างจังหวัดนะครับจากกรุงเทพจากชลบุรีระยอง จากขอนแก่นมุ่งหน้าไปไปจังหวัดอุดรธานี ไปทางหนองคายนะครับเนาะผู้ที่เดินทางเส้นนั้นใส่ถนนมิตรภาพเนาะ สิเป็นจังใดแน่ ถนนเขาเจ้าแล้วไปหรือถนนเขาเจ้าเป็นจังใดแน่นะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับแล้วคลิปนี้ Winya อาจสิติดตามเบิ่ง การหาปลาของพี่น้องนะครับนะเพราะว่า Winya ยืนอยู่นี่เห็นปลาโดดดงเด้งดงเด้งนะครับปลามันโดดขึ้นมาไหม นะครับสุดยอดดีๆพี่น้อง ความสวยงามนี่ยังรอรับยังยังรอท่านอยู่ได้อพี่น้องนะ โอ้ Winya บรรยายบ่ถึงเลย รินรัวรัว พี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะลมมันมาแม่นบ่เนี่ย ลมมันพัดขึ้นมาแม่นบ่ครับบานในอองน้ำที่มันโดดลงมาปลิวขึ้นเป็นฟองละอองหน่อยๆปิ้วปิ้วงามมาก สวยงามมากนะครับเนาะ เอ๊ะ Winya สิติดตามเบิ่งผู้กระเจ้าหาปลานะครับเนาะ ครับเอาคลิปนี้เอาเท่านี้กันนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องที่หาปลาเขาเจ้าหาแบบใดจังใดเนาะครับเขาเจ้าเอาวิกฤตเป็นโอกาส จากน้ำไม่ไหลแบบนี้หาปลากิน Winya เห็นปลาโดดจุ้งยิ่งยิ่งยิ่งกับโดดโดดว่ะ พี่น้องกันสินะเห็นบ่ในกล้องเนี่ยเห็นไหมครับโดดขึ้นมึงยิ่งยิ่งยิ่งเอาสมีพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าสิสิติดตามพี่น้องเบิ่งว่าเขาเจ้าสิหาปลาหาแบบใดว่านแหได้บ่ หรือจังใดนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเด้อให้กำลังใจไปครับคลิปนี้เอาสำนีกันนะครับนะคลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับ